ลุกน้องชายใบเตยสุธีวัน โซเชียลแห่อาลัยน้องชายใบเตยสูญเสียแฟนหนุ่ม เรียกได้ว่าใบเตยสุธีวันและลุกชาญวิทย์น้องชายได้ออกมาโพสต์เหตุการณ์ที่ทำเอาช็อกภูมิแฟนหนุ่มของลุกเกิดอุบัติเหตุถูกรถเก๋งขับปาดหน้าชนอาการโคม่า ใบเตยก่อนเข้าเรือนจำได้ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับน้องชายหวังรอปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับครอบครัวล่าสุดวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 ลูกน้องชายของใบเตยได้แจ้งข่าวร้ายออกมาโพสต์วันนี้ เวลา 1 นาฬิกาพี่ภูมิได้จากพวกเราไปอย่างสงบแล้วนะคะ ลูกขอขอบคุณคุณหมอและพยาบาลโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าทุกคนมากๆที่ดูแลพี่ภูมิ และคนไข้ทุกคนเป็นอย่างดีขอขอบคุณทุกกำลังใจมากนะคะต่อมาได้เผยแชทผ่านสตอรี่อินสตาแกรมเป็นแชทสุดท้ายบอกลาแฟนหนุ่มบอกว่าฝันดีค่ะที่รัก วันนี้ไปเยี่ยมมานะคะพ่อแม่พี่เอพี่ปูก็ไปด้วยนะ หนูไม่รู้จะพิมพ์อะไรอีกเลย เอาเป็นว่าหนูขอส่งกำลังใจทั้งหมดให้ที่รักนะ หนูจะไม่ขอให้ที่รักกลับมาหรือขอให้ที่รักจากไป แต่หนูจะขออยู่กับที่รักทุกๆที่ขอเป็นคนสำคัญคนเดิมให้ที่รักทุกเวลาหนูดีใจและภูมิใจที่ได้เดินเคียงข้างที่รักมา 12 ปีเต็มนะคะ วันนี้ที่รักทั้งเดินทั้งวิ่งนำหน้าหนูไปแล้ว หนูตามที่รักไม่ทัน แต่วันหนึ่งหนูจะตามไปให้ทันรอหนูที่เส้นชัยตรงนั้นนะคะ สักวันเราคงจะได้พบกัน รักที่รักที่สุด